ายตาแล้วเนี่ย
ครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับนะครับ ทุกท่าน <laughs> ที่เข้ามารับรับชมรับฟังนะครับ ครับ คลิปนี้เป็นนิเคอิรอบบ่ายนะครับ ของวันที่ ยี่สิบห้า ผมให้เลขไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวรูดคือ สอง กับ เจ็ด นะครับ ตัวเด่นก็อ่า
ว่าดีมันแค้นอะไรในเกมนี้วะ
ครับ เมื่อเช้านี้ เอ่อ ผมนึกว่าหุ้นไม่มีก็เลยไม่ได้ทำคลิปลง ยังไงก็ขออภัยนะครับ <laughs> เพราะว่าเป็นวันที่ ยี่สิบห้า วันคริสต์มาส ผมก็ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีก็เลยไม่ได้ทำ <laughs> ก็พอดีมาเปิด YouTube ดู อ้าว มีหุ้นวันนี้ ก็เลยรีบมาทำคลิปลงให้รอบบ่ายกันแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ ตัวเจาะนะครับ มี ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ สี่ สอง สี่ เจ็ด นะครับ แล้วก็ สอง ห้า สอง แปด แล้วก็ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด นะครับ ตัวกัน
ฆาตกรเนี่ยมันเหลือคนเดียวแล้วเว้ย
กันก็มี สอง สาม สอง ห้า อ่า สอง หก สอง เก้า แล้วก็ เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด เก้า สี่ สาม สี่ หก สี่ เก้า นะครับ ตัวกัน
แวบ
นี่ตัวเจาะนะครับ
ใจตกไปถึง
ชุดเจาะชุดวิ่ง
เราจะไม่ตาย
<laughs> อ่า เดี๋ยวขอสรุปหุ้นของเมื่อวานหน่อยนะครับ
เส้นอะไร
อืม นี่ครับ นี่ครับ อ่า สรุปหุ้นรอบบ่ายเมื่อวานนะครับ รอบเช้าก็เข้า อ่า เลขวิ่ง
ลงล่าง
ไป <laughs> ส่วนรอบบ่ายก็เข้าตัวเจาะไป อ่า ตัวเจาะจะเป็นตัวกัน ก็ยังดีครับที่เข้า ดีฟลุดเลย <laughs> ก็นี่นะครับ
เอาแล้วใครเดินผ่านศพ
นี่นี่ นี่
ไอ้พงษ์เดินผ่าน
ครับ ยังไงก็ขอขอบพระคุณนะครับ อืม นี่ของรอบบ่ายวันนี้นะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันรอบบ่าย ก็ไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ก็ให้มีตังค์ใช้กันเยอะๆ ครับ สวัสดีครับ เฮงๆทุกท่าน